ในแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีคนที่เก่งๆฝีมือร้ายกาจอยู่มากมาย และถ้าเขาเหล่านั้นได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองจนกลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง พวกเขาก็จะถูกจัดอยู่ใน rookie หน้าใหม่ และทำให้ตัวเองยิ่งมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น และในช่วงหมู่เกาะชาบอนนี่ก็จะมีพวก rookie มาพบปะกันก็จะมีมังกี้ดีลูฟี่โรโรโนอาโซโลคาโปเน่เบจจิวเวลรี่บอนนี่บาซิลฮอคินสแครชแมนอาพูยูสตัสคิดเอ็กซ์เดรกอูรูชคิลเลอร์และทราฟากาลอ และวันนี้ผมจะขอพาทุกท่านมาอยู่กับ สิบ rookie จากยุคเก่าที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันดับที่ สิบ ดองกิโฮเต้โดฟลามิงโก เป็นผู้ที่มีพลังจากผลอิโตอิโต เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างเส้นด้ายและควบคุมมันได้ดังใจนึก และสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง สาม รูปแบบ โดฟลามิงโกเรียกได้ว่าเป็นโจรสลัดที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นโลกบนดินหรือว่าโลกใต้ดิน เพราะก่อนที่โดฟลามิงโกจะลงมือทำอะไร เขาก็มักจะวางแผนมันเป็นอย่างดีเสมอ อีกทั้งในเรื่องของความโหดเหี้ยมของโดฟลามิงโกเองแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะเขามักจะจัดการกับศัตรูโดยการตัด และจะชอบบังคับให้ศัตรูมาต่อสู้กันเองและนั่งดู อันดับที่ เก้า ชาลอตคาตาคุริ เป็นผู้ที่มีพลังจากผลโมชิโมชิ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถสร้างและควบคุมโมจิ มากไปกว่านั้น ยังสามารถเปลี่ยนร่างเป็นโมจิได้อีกด้วย อีกทั้งคาตาคุริยังมีความสามารถในการใช้ฮาคิทั้ง สาม รูปแบบ และเขาสามารถใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ คาตาคุริได้เคยถูกพูดถึงเอาไว้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นราวกับสัตว์ประหลาด โดยทักษะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งบวกกับความสามารถในการใช้พลังจากผลไม้ปีศาจอันยอดเยี่ยม จึงไม่แปลกเลยที่คาตาคุรินั้นจะกลายเป็นที่รู้จักของคนจำนวนมาก อันดับที่ แปด คิงแห่งอัคคีภัย เป็นผู้ที่มีพลังจากผลเรียวๆโมเดลเทอราโนดอน เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนโบราณ ที่ทำให้ผู้ใช้กลายเป็นเทอราโนดอน คิงนั้นเป็นเผ่าลูนาเรียที่เคยถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าในอดีต เพราะด้วยความแข็งแกร่งและทนทานทางกายภาพของร่างกาย จึงทำให้เผ่าลูนาเรียสามารถอยู่ได้ในทุกสภาพแวดล้อม อันดับที่ เจ็ด ดาบบุปผา วิสตา เขาเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก วิสตานั้นเก่งกาจเป็นอย่างมากขนาดที่สามารถรับมือกับนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมิฮอคได้ ความโด่งดังของวิสตานั้น ถึงขนาดที่มิฮอคเอ่ยปากออกมาบอกเลยว่า ใครไม่รู้จักนายก็แปลกแล้วแหละ อันดับที่ หก ไดมอนด์โจส เป็นผู้ที่มีพลังจากผลคีราคีระ เป็นผลไม้ปีศาจสายพารามิเซีย ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนร่างกลายเป็นเพชรได้ โดยความแข็งแกร่งของเพชรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว บวกกับความมานะบากบั่นของโจชที่คอยฝึกฝนอยู่แทบจะตลอดเวลา นั่นจึงทำให้เขากลายมาเป็นที่รู้จักในเวลาอันรวดเร็ว อันดับที่ ห้า ลัคกี้รู ชายร่างอ้วนที่ดูจะชอบกินอยู่ตลอดเวลา เขาเป็นคนแรกในเรื่อง One Piece ที่ฆ่าคนแบบจริงจัง โดยการใช้ปืนยิงเข้าไปที่หัวของโจรภูเขาจนปลิวกระเด็นออกไป ถึงแม้ว่ารูปร่างของเขานั้นจะดูใหญ่เทอะทะ แต่เวลาที่เกิดเรื่องสำคัญอะไรขึ้นมาเนี่ยลัคกี้รูก็จะไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วเสมอ และสิ่งที่การันตีความเก่งของลัคกี้รูเลยก็คือ การที่เขานั้นได้มาเป็นสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดผมแดง อันดับที่สี่ มัลโกเป็นผู้ที่มีพลังจากผลโทริโทริโมเดลนกฟีนิกซ์เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนในตำนาน ที่จะทำให้ผู้ใช้สามารถแปลงร่างเป็นนกอมตะฟีนิกซ์ได้ มากไปกว่านั้นเลยก็จะเป็นพลังที่ใช้ในการรักษาผู้อื่น โดยปกติแล้วมัลโก้นั้นจะดูเป็นคนที่สงบเสงี่ยมเจียมตัว แต่ถ้าเกิดว่าเขาโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เรียกได้ว่าปรี๊ดแตกกันเลยทีเดียว ในเวลาที่เขาโมโหมากๆ เขาก็จะสูญเสียความเยือกเย็นที่เขาเคยมีไป แต่โดยรวมแล้ว เขาก็ยังสามารถควบคุมสติสัมปชัญญะทุกอย่างของตัวเองเอาไว้ได้อย่างดี ไม่ใช่แบบว่าโกรธจนสติหลุดควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วบ้าคลั่งอะไรอย่างนั้นไม่ใช่เลย คือมัลโก้เนี่ยคือโกรธแต่ก็ยังโอเค สามารถควบคุมตัวเองได้อยู่แค่แบบว่าเออ ดูเหมือนว่าทำอะไรแบบผลีผลามทำอะไรแล้วแบบว่านอกเหนือแผนไปหน่อย ด้วยความที่มัลโก้นั้นคอยฝึกฝนฝีมืออยู่ตลอดเวลาจึงทำให้ฝีมือของเขานั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด จนได้กลายเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน อันดับที่สามเบนเบคแมนชายผู้ที่ฉลาดที่สุดในทะเลอีสต์บลูในนิวเวิลด์เนี่ยต้องบอกเลยว่าโจรสลัดหลายๆคนถ้าเกิดว่าพวกเขาได้ยินชื่อของเบนเบคแมนแล้วก็จะต้องกลัวกันแบบขี้หดตดหายกันไปเลย ทั้งหมดนี้ก็จะมาจากความเก่งกาจของตัวเบนเบคแมนที่ได้คอยฟันฝ่าอุปสรรคไปพร้อมๆกับกลุ่มโจรสลัดผมแดง จนทำให้ตัวเขานั้นมีชื่อเสียงและความน่าเกรงขามแบบสุดขั้ว อันดับที่สอง จุลคิวมิฮอคชายผู้เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี ความเก่งกาจของมิฮอคในฐานะนักดาบเรียกได้ว่าเป็นที่เลื่องลือไปไกลเป็นอย่างมาก จนทำให้นักดาบหลายต่อหลายคนได้เข้ามาประลองฝีมือกับตัวเขา และพวกนักดาบทั้งหมดนั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับมิฮอคคนนี้ อันดับที่หนึ่งแชงคูสผมแดง ผู้ที่มีความสามารถและความเก่งกาจโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังจากผลไม้ปีศาจและเป็นผู้ที่มีความสามารถจากฮาคีทั้งสามรูปแบบ โดยปกติแล้วแชงคูสเนี่ยจะดูเป็นคนที่ขี้เล่นมากๆเลยนะ แบบว่าเออใครมาแกล้งใครมาแหย่อะไรก็จะแบบขำๆไปกับมัน แต่ว่าถ้าเกิดมีใครมาทำร้ายให้เพื่อนเขาบาดเจ็บเนี่ยโอ้โหแชงคูสจะแบบโกรธจัดโมโหจัดมากๆ แล้วก็ตามไปกระทืบตามไปบี้ไอ้คนนั้นให้เละคามือเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ rookie จากยุคเก่า ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคิดว่ายังมีโจรสลัดคนไหนที่น่าจะอยู่ใน rookie ยุคเก่าๆด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พร้อมคำอธิบายกันไปได้นะครับแล้วผมจะไปตามอ่านอย่างแน่นอน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้อีกเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะดูวิดีโออื่นๆ ก็กดเข้าไปที่ playlist ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันหน้า วันนี้ สวัสดีครับ